ศาลหลักเมือง ศูนย์รวมจิตใจและความเชื่อแห่งสิริมงคล ศาลหลักเมืองนี้ได้เป็นเพียงสถาปัตยกรรมหากแต่เป็นสัญลักษณ์อันลึกซึ้งที่ผสานความเชื่อประวัติศาสตร์และจิตวิญญาณของชุมชนไว้ด้วยกันความเชื่อเรื่อง เสาหลัก หรือ หลักชัย เป็นหลักฐานสำคัญที่หล่อหลอมให้ศาลหลักเมืองเป็นศูนย์รวมจิตใจและความเป็นสิริมงคลของบ้านเมือง หนึ่ง ปฐมบทแห่งความเชื่อ จากเสาหลักสู่ศูนย์กลางจักรวาล แนวคิดเรื่องการฝังเสาหลักเมืองปรากฏในหลากหลายวัฒนธรรมโบราณ ทั้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ดินแดนพานตะและจีนสะท้อนถึงความต้องการที่จะสร้างความมั่นคงและความเป็นสิริมงคลให้กับบ้านเมือง ในบริบทของศาสนาพราหมณ์ฮินดู เสาหลักเมือง หรือเสาโลกบาลเปรียบเสมือนแกนกลางของจักรวาล เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างสวรรค์โลกและมนุษย์เป็นสัญลักษณ์ของการดำรงอยู่และความสมดุลของสรรพสิ่ง ในสังคมไทยแต่โบราณก่อนการสร้างเมืองใหม่ จะมีการประกอบพิธีฝังหลักเมืองเพื่ออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาปกป้องคุ้มครองปัดเป่าภัยอันตรายและเสริมสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับบ้านเมือง สอง พิธีกรรมและความเชื่อ มิติแห่งความศักดิ์สิทธิ์ พิธีตั้งเสาหลักเมืองมีความซับซ้อนและพิถีพิถัน โดยมีการกำหนดฤกษ์ยามอันเป็นมงคลตามหลักโหราศาสตร์และเลือกสถานที่ที่เป็นจุดหัวใจของเมือง ซึ่งมักจะอยู่ใกล้กับพระบรมมหาราชวังหรือศูนย์กลางการปกครอง ในพิธีกรรมจะมีการบูชาเทพารักษ์ผู้ปกปักรักษาเมืองเช่นพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองและเจ้าที่เจ้าทางเพื่อขอความคุ้มครองและความเป็นสิริมงคล ในตำนานพื้นบ้านมีความเชื่อว่าการตั้งเสาหลักเมืองจะต้องมีการฝังเครื่องสังเวยเช่นเงินทองข้าวของมีค่าหรือแม้กระทั่งเรื่องเล่าเกี่ยวกับการฝังคนเป็นเพื่อให้วิญญาณของผู้เสียสละตนเป็นผู้พิทักษ์รักษาเมือง แม้ว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์จะไม่ยืนยันความเชื่อนี้อย่างแน่ชัด แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อที่สืบทอดกันมา สาม ศาลหลักเมืองในหน้าประวัติศาสตร์สยาม จากอดีตสู่ปัจจุบัน ในยุคสมัยรัตนโกสินทร์ศาลหลักเมืองแห่งแรกถูกสร้างขึ้นพร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ เสาหลักเมืองในยุคนั้นสร้างจากไม้ชัยพฤกษ์อันเป็นมงคลภายในบรรจุดวงชะตาเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลและความมั่นคงให้กับเมือง ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ได้มีการสร้างศาลถาวรครอบเสาหลักเมืองและทรงโปรดเกล้าให้ประดิษฐานพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระกาฬชัยศรีและเจ้าพ่อหอกลองเป็นเทพารักษ์ประจำศาลเพื่อปกป้องรักษาเมืองและประชาชน นับแต่นั้นมาคติการสร้างศาลหลักเมืองได้แพร่หลายไปยังเมืองใหญ่เกือบทุกแห่งในประเทศไทย กลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของความเป็นเมืองและความศักดิ์สิทธิ์ สี่ ความหมายเชิงสัญลักษณ์ มิติแห่งศรัทธาและความเป็นสิริมงคล ศาลหลักเมืองมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งและหลากหลาย ความมั่นคง เปรียบเสมือนรากฐานอันแข็งแกร่งของบ้านเมืองเป็นสัญลักษณ์ของการดำรงอยู่และความเจริญก้าวหน้า ความศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่สถิตของเทพผู้ปกปักษา เป็นศูนย์รวมแห่งพลังและความคุ้มครอง ความสามัคคี เป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนในท้องถิ่น เป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ความต่อเนื่องของประเพณี พิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เป็นการสืบสานประเพณีอันดีงาม และเป็นการขอพรให้บ้านเมืองมีความร่มเย็นเป็นสุข ห้า ศาลหลักเมืองในวิถีชีวิตปัจจุบัน ที่พึ่งทางใจและความศรัทธา ในยุคปัจจุบันผู้คนยังคงเดินทางไปกราบไหว้ศาลหลักเมืองอย่างต่อเนื่องเพื่อขอพรในเรื่องต่างๆ เช่นความมั่นคงในหน้าที่การงานความสำเร็จในธุรกิจและความร่มเย็นเป็นสุขของครอบครัว เครื่องบูชาที่ผู้คนนิยมนำมาถวายได้แก่พวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนและในบางแห่งมีการถวายผ้าแพรหรือไข่ต้มตามคำบนบานที่เคยให้ไว้ ศาลหลักเมืองจึงมิได้เป็นเพียงสถานที่ทางประวัติศาสตร์หากแต่เป็นศูนย์รวมจิตใจและความศรัทธาที่ยังคงมีชีวิตชีวาในสังคมไทย